สวัสดีครับ ผมสราวุธคุณสอสอนนะครับ2-3 วันก่อน ผมได้ชิ้นนี้มานะครับ จากร้านพักพวกกันที่รู้จักกัน เป็นโลหะครับ แล้วก็ ปั๊มขึ้นรูป เป็นตึกอาคาร สถาปัตยกรรม ดูจะเก่าๆหน่อย ก็ เมื่อพลิกมานะครับ ก็จะเห็นข้อมูลด้านหลัง ซึ่งแปลใจความได้ว่านะครับ โดมระเบิด <laughs> แปลเอาตามความเข้าใจผมนะครับ ก็ มีเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า เวลา 8 นาฬิกาของเดือนสิงหาคม วันที่ 6 ปี 1945 1945 เนี่ย เป็นปีพศก็คือ 2488 นะครับ ระเบิดนิวเคลียร์นะครับ Atomic Bomb ได้ระเบิดขึ้น มีแสงวาบ สูงถึง 570 เมตร เหนือตึกนี้โดยตรง นะครับ เหนือตึกนี้ก็คงจะ ตึกนี้แหละครับ ก็ ที่นครฮิโรชิมา แรงระเบิดส่งผลกระทบให้มีการ เสียหายอย่างมาก แต่ตึกนี้ก็ได้รับผลกระทบ ไม่มากนักและยังคง ทรงอยู่ได้ เป็นอนุสรณ์ <laughs> น่าจะแปลไม่มั่วนะครับ โดยประมาณนี้ ก็เลยมีการ สร้างชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์ ตึกนี้เนี่ยเป็นตึก กระทรวงอุตสาหกรรม ของญี่ปุ่นเขานะครับ ไม่ทราบว่าปัจจุบันยังเป็นยังไงบ้าง ชิ้นนี้ก็เลยกลายเป็นชิ้นที่ ผมรู้สึก น่าเก็บ ก็ตอนนี้ในโรงภาพยนตร์มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง กำลังเข้าฉายก็คือ ออปเพนไฮเมอร์นะครับ ของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลน ก็จะสร้าง เรื่องราวอัตประวัติของผู้สร้างระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาเป็นคนแรกๆนะครับ ก็ผมว่าจะไปดูอยู่เหมือนกันนะครับ แม้ก็ได้บังเอิญได้ชิ้นนี้มาตรงกับเหตุการณ์คราวนั้นพอดีเลย เพราะว่า ระเบิดถูกสร้างครั้งนั้นก็มาทิ้งที่นี่แหละครับ ที่ฮิโรชิมาเป็นลูกแรก ก็ผมถ่ายงานชิ้นนี้ให้ชม เป็นการคร่าวๆนะครับ วันนี้ก็กล่าวสวัสดีและกล่าว อวยพรทุกท่านทุกคนโชคดีมีความสุขครับ